ทำไมปฏิบัติแล้วนะคะ ปฏิบัติธรรมแล้วยิ่งสื่อสารเทพได้น้อยลงนะคะ บางทีนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าท่านไม่ได้ห่วงอะไรเราแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าเออท่านก็แค่ต้องการมาให้เราปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละ ไม่ได้เออเอ่อท่านก็เหมือนกับยังไงอะท่านก็มีขีดจำกัดของท่านนะคะ หรือว่าได้รับอนุญาตมาเพียงแค่เตือนสติอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เอ่อมาให้ใกล้ชิดมนุษย์มาก จริงๆแล้วเทพก็มีกฎของท่านเนาะก็ไม่ควรที่จะมาใกล้ชิดสุงสิงอะไรกับมนุษย์มากนะคะ อันนี้โดยส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ย เพื่อรักษากฎกติกานะคะ ระหว่างภพภูมิเนี่ยนะคะ ท่านก็อาจจะเออเหมือนกับท่าน mission ท่านสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภารกิจท่านก็คือการนำพาลูกหลานให้ปฏิบัติธรรม เมื่อปฏิบัติธรรมแล้วเออก็ไม่ได้ห่วงแล้วเข้าเส้นเข้าสู่เส้นทางธรรมหรือปฏิบัติธรรมไปแบบเหมือนกับปฏิบัติเป็นแล้วอะนะคะ เพราะบางบางคนต่อให้มาปฏิบัติธรรมแต่เขายังไม่ค่อยเข้าใจอะนะคะยังแบบเหมือนกับปฏิบัติก็แค่เพื่อความสงบ ยังไม่เข้าใจยังไม่ได้ยกขึ้นสู่วิปัสสนาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องวิปัสสนาท่านก็อาจจะยังอยู่ต่อนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ท่านไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะเอ่อยิ่งบุญเรามีมากขึ้น ถ้ามีเรื่องจำเป็นนะคะตอนตอนเนี้ยนะคะ ถ้ายิ่งปฏิบัติเป็นแล้วเนี่ยคลื่นของจิตใจเนี่ยมันจะจริงๆมันอยู่ในฐานะที่ดีนะคะ ที่จะสื่อสารอะไรกับท่าน หรือท่านจะมาสื่อสารอะไรกับเราก็จะ ได้รับข้อมูลที่ชัดเจน แล้วก็ความบิดความผิดเพี้ยนจะน้อยนะคะเมื่อถ้าเมื่อถ้าท่านมีธุระอะไรนะคะ ก็ท่านก็จะมาสื่อสารกับเราได้ได้ดีขึ้น เราจะรับรู้ได้ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลบางที การที่เราห่วงหวง นะคะ การสื่อสารว่าเฮ้ยหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นนิวรณ์เครื่องกังวลจิตอย่างหนึ่งของเราเหมือนกันนะคะ เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่อยากสูญเสีย ความสามารถตรงนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ของมันเคยทำได้แล้วอะนะคะ ยังไงยังไงนะคะ ก็ยังทำได้อยู่ แต่มันอาจจะเออช่วงนี้มันอาจจะเป็นสภาวะธรรมที่เราเออเหมือนกับมันปิด กระแสที่จะ ส่งออกนอกนะคะ มันแบบกำลังแบบประมวลการรับรู้ภายในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะปิดไปชั่วคราวนะคะ แต่พอเรา ก้าวข้ามไปสู่อีกจุดๆหนึ่งนะคะ มันอาจจะเปิด และทีเนี้ยเป็นการเปิดที่เสถียรแล้วก็ได้นะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่หายไปไหนแน่นอน